มีสถานที่บนโลกที่แค่เมื่อคุณมองขึ้นไปบนฟ้าก็ทำให้แทบจะลืมหายใจแล้ว ท้องฟ้ายามค่ำคืนนั้นยิ่งใหญ่ที่เต็มไปด้วยดวงดาวและสิ่งอื่นๆ มาดูกันว่าเราจะหาที่ใกล้ๆที่คุณอาศัยอยู่ได้ไหม อนุสาวรีย์สถานแห่งชาติ สะพานธรรมชาติในยูทาห์น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เขตสงวนชีวมณฑลรูนในเยอรมนีก็ค่อนข้างดีเช่นกัน จากนั้นก็มีอุทยานแห่งชาติ อิริโอโมเตะ อิชิกาคิในญี่ปุ่น แล้วก็ยังมี Cherry Springs State Park ในเพนซิลเวเนียด้วย รู้ไหมว่าดวงดาวที่คุณเห็นเมื่อคุณจ้องมอง อาจไม่มีอยู่แล้ว นั่นเป็นเพราะดวงดาวบางดวงอยู่ห่างไกลมาก แสงของพวกมันจึงใช้เวลาหลายปีกว่าจะมาถึงเรา ยกตัวอย่างเช่น ดาวเดเนปแสงของมันใช้เวลาเกือบ สามพัน ปีในการมาถึงเรา เพราะงั้นแสงที่เราเห็นนั้นมีอายุถึง สามพัน ปีเลยล่ะ ใกล้บ้านเข้ามาอีกหน่อย ก็มีดาวเคราะห์น้อย ลอยไปมาในอวกาศ หินพวกนี้มีทุกรูปทรงและขนาด บางก็ไม่ใช่หินด้วยซ้ำ และบ้างก็มีขนาดเท่าดาวเคราะห์แคระซึ่งนั่นใหญ่มากเลยนะ อย่างซีรีส ซึ่งเป็นดาวเคราะห์แคระที่อยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี มันอยู่กับเพื่อนๆดาวเคราะห์น้อยในแถบดาวเคราะห์น้อย ลองคิดดูว่าถ้าดาวโลกมีขนาดเท่าเหรียญสลึง ซีรีสก็จะมีขนาดเท่าเมล็ดเจียเล็กจิ๋ว จำหินอวกาศขนาดใหญ่ที่น่าจะเป็นสาเหตุให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปเมื่อหลายปีก่อนได้หรือเปล่า แง่ละว่าไม่ ก็คุณยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำ นั่นคือดาวเคราะห์น้อยเต็มดวง ไม่ใช่แค่อุกกาบาต โดยปกติแล้วดาวเคราะห์น้อยจะแตกตัว เมื่อพุ่งชนชั้นบรรยากาศของโลก และแตกออกเป็นอุกกาบาตขนาดเล็กจำนวนมาก แต่ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้หนาแน่นและใหญ่มาก จนรอดการเดินทางมาได้โดยไม่แตกไปซะก่อน สิ่งที่พุ่งชนไดโนเสาร์นั้นเป็นของจริง ดาวเคราะห์น้อยดวงนั้นที่กวาดล้างไดโนเสาร์ที่น่าสงสาร คาดว่ามีความกว้างประมาณ สิบสาม กิโลเมตร และมันสร้างความเสียหายทั้งหมดนั่น หลังจากที่ดาวเคราะห์น้อยเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกแล้ว มันก็เร็วขึ้นอย่างบ้าคลั่ง นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมมันถึงมีพลังมาก ถ้ามันลอยลงมาพร้อมร่มชูชีพขนาดใหญ่ ก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากนัก และในวันนี้เราอาจมีไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลี้ยง หรือที่แย่กว่านั้น พวกมันอาจเป็นใหญ่กว่าเราก็ได้ ไม่ต้องกังวล ดาวเคราะห์น้อยส่วนใหญ่มีพฤติกรรมค่อนข้างดี และอยู่ในวงแหวนขนาดใหญ่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี เช่นซีรีส เพื่อนดาวเคราะห์แคระของเรา วงแหวนมีดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่มากกว่า สองร้อย ดวง แต่ดาวเคราะห์น้อยมีทุกรูปทรงและขนาด และเราจะเพิกเฉยดาวเคราะห์น้อยดวงเล็กๆไม่ได้เลย พวกมันก็ต้องการความสนใจเช่นกัน และยังมีจำนวนมากอีกด้วย พวกมันก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่หรอก ดาวเคราะห์น้อยพวกนี้ประมาณล้านดวง จะยาวประมาณ ศูนย์จุดแปด กิโลเมตร และอีกล้านดวงที่เหลือก็เล็กกว่านั้นอีก มีบางกรณีที่ดาวเคราะห์น้อยเข้ามาใกล้โลกมาก และนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องการหลีกเลี่ยงอยู่แล้ว พวกมันอาจจะดูน่าสนใจและน่าดู แต่ก็อาจทำให้เกิดปัญหาร้ายแรงหากชนเข้ากับเรา และเราจะทำอะไรได้บ้าง โดยพื้นฐานแล้วก็แค่สังเกตและรายงาน นักวิทยาศาสตร์ติดตามดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ใกล้โลก และพยายามทำนายการเดินทางของพวกมัน ในระบบสุริยะของเรา สิ่งที่เข้ามาใกล้มากๆ เรียกว่าวัตถุใกล้โลก หรือนีโอ ดาวเคราะห์น้อยดวงใหญ่ที่สุดที่เข้าใกล้โลก คาดว่าจะมีความกว้างประมาณ หกจุดสี่ กิโลเมตร นั่นคือสนามฟุตบอลประมาณ เจ็ดสิบ สนาม นั่นมันสนามฟุตบอลเยอะมาก ประมาณปีละครั้ง ดาวเคราะห์น้อยขนาดเท่ารถยนต์จะพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก ชั้นบรรยากาศของเราค่อนข้างเก่งในการทำลายพวกมัน เพราะงั้นสิ่งที่คุณเห็นคือลูกไฟขนาดเล็กที่พุ่งผ่านท้องฟ้า วู้ ได้ดูพลุฟรี เดือนกันยายนปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่เข้าใกล้โลก แล้วดวงต่อไปล่ะ นาซาบอกว่าจะยังไม่มีจนถึงปี สองพันห้าสิบเจ็ด แล้วดวงเล็กกว่านี้ล่ะ พวกมันมาทุกๆ สองถึงสาม ปี และกว้างประมาณ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดแปด เมตรเท่านั้น ดวงเล็กที่สุดเท่าที่เคยมีมาในปี สองพันแปด และมีความยาวแค่ไม่ถึงเมตร ก็นะ ผมว่าคุณอาจเหยียดขาได้ยาวพอๆกันเลยล่ะ แล้วดวงที่ชนโลกจริงๆล่ะ บางส่วนสร้างผลกระทบอย่างมาก โดยทิ้งหลุมไว้ตรงที่พวกมันตกลงมา โซนที่ถูกดาวเคราะห์น้อยชนที่ใหญ่ที่สุดที่รู้จักกันก็คือหลุมอุกกาบาตเฟรเดอร์ฟรอสและมันใหญ่มาก เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร นั่นคือระยะทางจากนิวยอร์กถึงบอสตัน มันอยู่ในแอฟริกาใต้และมีอายุประมาณ สอง ล้านปี แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าดาวเคราะห์น้อยกำลังจะชนกับโลก เราจะทำยังไง ใช้เลเซอร์ ถ้าเรายิงเลเซอร์ทรงพลังไปที่ดาวเคราะห์น้อยนานพอ เราอาจเปลี่ยนเส้นทางของมันได้ เรายังใช้ยานแทรกเตอร์พลังแรงโน้มถ่วงได้ด้วย ทฤษฎีนี้เกี่ยวข้องกับการให้ยานอวกาศโคจรรอบดาวเคราะห์น้อย โดยค่อยๆดึงมันออกนอกเส้นทาง ทั้งหมดนี้ฟังดูค่อนข้างไซไฟไปหน่อย วิธีการหนึ่งที่เราอาจจะใช้ได้ก็คือ การพุ่งยานอวกาศไปที่ดาวเคราะห์น้อย โดยหวังว่ามันจะเปลี่ยนเส้นทาง หรือแตกเป็นชิ้นเล็กๆที่อันตรายน้อยกว่า แต่เอาเป็นว่าถ้ามีสักดวงมาชนโลกจริงๆ หรือที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือชนเมืองหรือมหาสมุทรล่ะ ถ้าชนเมืองผลลัพธ์ก็จะเลวร้ายมาก แต่อาจมีเวลามากพอในการอพยพ คุณจะมีเวลาบินหรือขับรถไปเมืองอื่น แม้ว่าอาจจะหาห้องพักในโรงแรมได้ยากก็เถอะ แต่ถึงอย่างนั้นอาคารและสถานที่สำคัญก็จะหายไป ไม่มีสวนสาธารณะ ถนน หรือบ้านอีกต่อไป หากดาวเคราะห์น้อยชนเมือง ก่อนอื่นมันจะรู้สึกเหมือนแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ผู้คนในเมืองที่อยู่ห่างไกลออกไป คงจะรู้สึกได้ถึงแรงชน จากนั้นไฟจะเริ่มลุกลามไปทุกหนทุกแห่ง นั่นเป็นเพราะโรงงาน ปั๊มน้ำมัน สายไฟ วัตถุไวไฟมีอยู่ทุกที่ อาคาร รถยนต์ ต้นไม้ หลายสิ่งหลายอย่างจะถูกไฟไหม้ และดาวเคราะห์น้อยก็จะทิ้งร่องรอยไว้เช่นกัน จะมีหลุมขนาดใหญ่อยู่กลางเมือง ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลิสบอนในโปรตุเกสเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิหลังจากนั้น ไม่น่าแปลกใจเลยที่ลิสบอนถูกทำลายทั้งหมด พวกเขาต้องใช้เวลาในการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ แต่หลังจากการปรับปรุงเมืองก็ดีขึ้นกว่าเดิม มีถนนกว้างขึ้น มีย่านธุรกิจมากขึ้น และเมืองก็มีภาพลักษณ์ใหม่ หลังจากแผ่นดินไหวครั้งนั้น ลิสบอนก็กลับมาอีกครั้ง และดีขึ้นกว่าเดิม เพราะงั้นหากดาวเคราะห์น้อยชนเมืองในยุคใหม่ เราก็อาจเรียนรู้ตัวอย่างของลิสบอน และสร้างเมืองที่ดีกว่านี้ได้แน่นอน ลองนึกภาพนี้สิ เมืองแห่งอนาคตและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เมืองที่มีพื้นที่สีเขียวมากมาย ทางจักรยานกว้างพอสำหรับทุกคน ตึกราฟ้าที่สูงจนมองไม่เห็นยอดตึก ถนนสมบูรณ์แบบที่ไม่มีการจราจรติดขัด ทางเท้าที่น่าเดินเล่นสุดๆ สถานที่สำหรับธุรกิจที่เติบโต และมีงานให้ทุกคนทำ เมืองที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานหมุนเวียนเท่านั้น และบรรยากาศดีๆมากมายสำหรับประชาชนในเมือง เราอาจมีสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน วิธีการเดินทางไปทำงาน หรือไปโรงเรียนด้วยซิปไลน์ หรือห้างสรรพสินค้าใต้ดินขนาดใหญ่ที่มีระยะทางหลายกิโลเมตร หรือสะพานและอุโมงค์โปร่งใส มันจะยอดเยี่ยมมากเลย บางทีในที่สุดผมก็อาจจะได้รับพัสดุทุกอย่างจากโดรน หรืออาจจะไม่ต้องออกไปทิ้งขยะอีกเลยก็ได้ สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดคือมันอาจกลายเป็นเขตที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ปล่อยให้ธรรมชาติเยียวยาตัวเอง และมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ที่นั่นอย่างอิสระและมีความสุข ในเวลาเพียงไม่กี่ปี สถานที่ทั้งหมดจะเขียวขจี และเต็มไปด้วยชีวิตชีวา สัตว์ต่างๆจะอยู่ได้ดี เมื่อมนุษย์เราทุกคนย้ายออกไป ถ้ามันชนมหาสมุทรเว้นแต่ว่ามันจะใกล้ชายฝั่ง ความเสียหายก็จะน้อยมาก น้ำจะดูดซับแรงส่วนใหญ่จากการชน เหมือนกับการโยนหินลงไปในสระน้ำ แน่นอนว่ามันจะทำให้เกิดระลอกคลื่นเล็กน้อย แต่ถึงอย่างนั้นก็จะหายไป หลังจากเวลาผ่านไปสักพัก อันตรายใหญ่จะเกิดขึ้นได้ หากมีสึนามิเช่นเดียวกับในลิสบอน นอกจากนี้เรายังทำเหมืองบนดาวเคราะห์น้อยได้ด้วย มันอาจเต็มไปด้วยโลหะมีค่า เช่นทอง เงิน ทองคำขาว หรือโลหะอื่นๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน นักวิทยาศาสตร์พยายามหาทางขุดดาวเคราะห์น้อยในอวกาศและนำโลหะกลับบ้าน โครงการแบบนี้จะมีราคาแพงเกินไป มันจึงไม่คุ้มค่า แต่หากดาวเคราะห์น้อยตัดสินใจมาเคาะประตูหน้าบ้านเรา เราก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะขุดมัน สำหรับตอนนี้ก็ได้แต่หวังว่าพวกมันจะอยู่ในอวกาศต่อไปนะ